ว้ายทุกคนมองไม่เห็นอะไรเลยค่ะ เราอยู่ในเมืองของสายหมอกจริงๆ หิมะแรกของปีค่ะทุกคนขับรถผ่าหิมะ หิมะ สวัสดีค่ะทุกคนนี่ก็เป็นหิมะแรกของปีนี้เลยนะคะ ก็คือปลายปี สองพันยี่สิบสอง เข้าปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ วันนี้ก็คือวันที่สาม ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่วันที่สี่ธันวาคมนะคะ มาอีกแล้วค่ะ เราก็ มาทานชีสนะคะ มากินชีสฟองดูที่เซนเนสตูเฟล คือร้านนี้เป็นร้านที่อยู่บนภูเขาที่เรามาประจำเลยนะคะ ไปค่ะ ไปดูกันนะคะ ว่าข้างในจะเป็นยังไง คุณลุงเจ้าของนะคะ
Tut schon. Wer hat schon angezündet?
ช่วงนี้ก็เป็นหน้าหนาวแล้วนะคะ อาหารที่คนสวิสชอบทานนั่นก็คือชีสฟองดูนะคะ ชีสฟองดูก็จะทานกับ นี่นะคะมันฝรั่ง แล้วก็ผลไม้ตามฤดูกาลนะคะ โดยเฉพาะผลไม้ที่ออกรสชาติหวานๆเปรี้ยวๆ ทานอร่อยมากนะคะกับ ชีสฟองดู จะบอกว่าสิ่งที่ลืมไม่ได้เลยนะคะสำหรับชีสฟองดูนั่นก็คือขนมปัง เอาไปจุ่มจุ่มชีสแล้วก็ยกขึ้นมานะคะทุกคนแต่ถ้าใครที่ทำขนมปังหลุดลงไปในชีสนี่ คุณจะต้องดื่มเขาเรียกอะไร ดื่มชนับนะคะหนึ่งแก้ว ทุกคนวันนี้เราจะโชว์วิธีกินชีสฟองดูแบบ expert นะคะ ขนมปัง จุ่มลงไปในเคียชนะคะ อันนี้ นี่ แอลกอฮอล์นะคะ เคียชประมาณสี่สิบ เหมือนเหล้าขาวบ้านเรา จุ่มลงไปในชีสฟองดูนะคะ คนคนคนค่ะอืม แซ่บเวอร์ ทุกคนคะ กินอาหารเสร็จแล้วเราก็หาซื้อ Product นะคะ หาซื้อชีส จากที่นี่ ก็คือเขาผลิตเองเลยนะคะทุกคน คือที่นี่เขาเป็นเอ่อเขาเรียกอะไร เป็นฟาร์มที่อยู่บนภูเขานะ เขาผลิตชีสเองนะคะ แล้วก็ ผลิตน้ำผึ้งเองด้วยนะคะ ทุกคน นี่ ซึ่งแน่นอนนะคะ ฟองดูเขาก็นี่เป็น fix ฟองดูเขาเรียกว่าแบบ finish แล้วนะคะ เราเอาแค่เอาไปเทใส่ ใส่กระทะอ่าอุ่นแล้วก็ทานได้เลย แล้วก็มีชีสต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น raclette นะคะ นี่ก็ชีส raclette นะคะทุกคน มาได้ค่ะ
Vorher. Das müssen wir dann schon noch besprechen.